ก็กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะคะในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ซึ่งจะดูแลพื้นที่สุรินทร์และก็ศรีสะเกษ2จังหวัดนะคะก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วตั้ง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงโควิดซึ่งก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวซบเซาลงนะคะแล้วก็เพิ่งจะเริ่มเมื่อปีที่แล้วปี 2565 เนี่ยค่ะเริ่มฟื้นขึ้นมาแต่ยังกลับมาไม่ เต็มที่เหมือนเดิมเหมือนปี 62 นะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะทางการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันในหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์ต่างๆที่เรางัดออกมาทั้ง นักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างชาติด้วยซึ่งงานครั้งนี้เนี่ยค่ะงานเทศกาลดอกลำดวนบานเนี่ยค่ะจริงๆแล้ว เราก็ตั้งใจที่จะ ประชาสัมพันธ์อย่างเต็มที่เพื่อให้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้รับทราบในการ มีกิจกรรมในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษนี้ขึ้นมาด้วยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยค่ะ มีแคมเปญดีๆซึ่งจริงๆปีนี้เราตั้งเป็นปีท่องเที่ยวไทย 2023 ปีท่องเที่ยวไทย 2566 นะคะแล้วก็ มีแคมเปญของตลาดในประเทศนะคะก็คือ 365 วันมหัศจรรย์เมืองไทยเที่ยวได้ทุกวันค่ะ จะออกต่างประเทศพอดีเพิ่งมาจากกัวลาลัมเปอร์ก็เลยจะนำเสนอนักเที่ยวของต่างประเทศด้วยจริงๆแล้วในปีนี้จะมีบริษัททัวร์ที่เสนอขายแพ็กเกจทัวร์เข้ามาจากจังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็ ใกล้เคียงด้วยนะคะจากบริษัททัวร์ที่ร่วมกับททท.แล้วก็บางส่วนก็มีนำมาจากกัมพูชาค่ะ กัมพูชานั้นในส่วนของบล็อกเกอร์ในส่วนของสื่อมวลชนที่จะเข้ามาร่วมนำเสนอข่าวในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยนะคะแล้วก็ จังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดหนึ่งในอีสานใต้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจจริงๆแล้ว การเดินทางมาศรีสะเกษครั้งนี้เป็นครั้งแรกของพี่นิ่มนะคะแล้วก็ มาแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันมีอะไรหลากหลายที่ซ่อนเร้นและแหล่งท่องเที่ยวที่จริงๆอาจจะเป็นจังหวัดที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่มองแล้วน่านำไปส่งเสริมเสนอขายในโอกาสต่อไปนะคะก็เราจะมีจริงๆแล้วมีน้องๆบอกเข้ามาว่ามีธีมภายใต้ธีม3ธรรมนะคะเรามีนคร2ธรรมคือนครศรีธรรมราชในจังหวัดศรีสะเกษก็คือเมืองแห่ง3ธรรมก็คือธรรมชาติเราก็มีสิ่ง ที่เสนอขายเด่นๆไม่ว่าจะเป็นทุเรียนภูเขาไฟซึ่งทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วแต่ว่าทางนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่เนี่ยค่ะคงยังไม่ได้ ทราบ หรือลิ้มรสชาติของความอร่อยว่าทุเรียนภูเขาไฟจริงๆแล้วอร่อยสัก แค่ไหนสู้ทุเรียนมูซังคิงของมาเลเซียได้หรือเปล่านะคะ อันนี้อีกอันหนึ่งแล้วก็มีหอมกระเทียมดีมีจุดชมวิว และวิวธรรมชาติต่างๆ แล้วก็สถานที่จัดงานเทศกาลดอกลำดวนบานก็จะมี ดอกลำดวนบานในช่วงนั้น ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวที่เราต้องบอกเล่าเรื่องราว สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่อให้เขาเกิดความสนใจ มากที่สุดในช่วงเวลานั้นด้วย แล้วก็ช่วงเวลาต่อไปนะคะ ฉะนั้นแล้วมีอีกสิ่งคือธรรมะนะคะ ธรรมะตามรอยเส้นทางเกจิอาจารย์ต่างๆ ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษอาจจะเชื่อมโยงด้วยจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ซึ่งก็เราสามารถดึงเข้ามาจังหวัดศรีสะเกษได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนา วัดป่าศรีมงคลรัตนารามนะคะ วัดป่าหนองหวาย วัดป่าวิมลมังคลา รามและอื่นๆด้วยนะคะ ไม่เฉพาะสิ่งที่กล่าวมา แล้วก็อีกอย่างคือวัฒนธรรม นะคะ มีธรรมชาติ มี ธรรมะ แล้วก็ยังมีวัฒนธรรมด้วยอีกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งวัฒนธรรมนี้ก็คือวิถีชีวิต วิถีเผ่าสี่เผ่าไทยของจังหวัดศรีสะเกษนี่เป็นตัวเล่าเรื่องได้เป็นอย่างดีค่ะว่าสี่เผ่าไทยนี่มายังไงเป็นเผ่าอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถนำเสนอได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ผ้าเบญจสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าที่ย้อมมาจากที่ทางท่านทั้งหลายใส่แล้วก็พี่นิ่มใส่ด้วยในวันนี้นะคะ แล้วก็มี กิจกรรมสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยประจำปี 2566 นี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งก็ ทุกท่านสามารถร่วมด้วยช่วยกันในการประชาสัมพันธ์ ทุกคนมีมือถืออยู่ในมือ ทุกคนมี ไลน์มีช่วยกันแชร์ค่ะ ช่วยมีไลน์มี WhatsApp มี สื่อต่างๆเนี่ยค่ะปัจจุบันสื่อไปเร็วกว่ามากกว่าเมื่อก่อนเราไม่ต้องมีแค่กระดาษเป็นข่าว press release หรืออะไรก็ตาม หรือว่า leaflet ก็ตาม เราสามารถสื่อด้วยปลายนิ้วของเราแค่นั้นเองกดแชร์กดกระจายไปเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันนะคะ แล้วก็ จะบอกกล่าวอีกนิดเดียวค่ะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เยือนศรีสะเกษจริงๆ แต่ละปีก็ไม่น้อยนะคะ เมื่อปีประมาณปี 62 ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็ประมาณ 1.5 ล้านกว่าคน ฉะนั้นแล้วเนี่ยปีที่แล้วกับปีที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าปี 65 ก็ ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวล้านกว่าคนก็ถือว่า สำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้นะคะ แล้วก็ปี ถึงแม้นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเดินทางเข้ามาไม่มากมาย แต่เราก็จะกระตุ้นต่อไปในช่องทางต่างๆ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาด้วยการซื้อขายแพ็กเกจทัวร์จากบริษัทนำเที่ยวต่างๆ หรือโรงแรมที่มีอยู่ในศรีสะเกษเกือบประมาณ 70 แห่งนะคะ ฉะนั้นแล้ว ครั้งนี้เราได้ร่วมมือกับบริษัทนำเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นบริษัทศรีดาราทัวร์จากอำนาจเจริญ หรือสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษหรือสมาคมหอการค้าต่างๆนะคะ เราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันนำนักท่องเที่ยวเดินทางนอกพื้นที่เข้ามา รับรู้สร้างประสบการณ์ในจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ปัจจัยที่เป็นแรงจูงใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างการรับรู้ที่เปิดมุมมองใหม่ๆในจังหวัดนี้ค่ะ ให้ทราบว่าศรีสะเกษไม่ได้มีดีแค่ วัดวาอารามหรือไม่ได้มีดีแค่กิจกรรมต่างๆงานเทศกาลดอกลำดวนก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สามารถดึงคนเข้ามาในพื้นที่นี้ได้ผ่านช่องทางต่างๆได้ด้วยนะคะฉะนั้นแล้ว ขอเชิญทุกท่านช่วยกันนะคะประชาสัมพันธ์ช่วยกันบอกกล่าวบอกต่อเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยค่ะแล้วก็การท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ก็มีความพร้อมในการประชาสัมพันธ์ร่วมกับการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะคะกระทรวงการท่องเที่ยวด้วยค่ะก็ขอบพระคุณทุกภาคส่วนในวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโอ้ขอบคุณในความกรุณาครับท่านผู้ในการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์นะครับท่านนงเยาว์จิรันดาที่ท่านได้มองเห็นความงดงามที่ปรากฏอยู่ในดินแดนศรีสะเกษนี้เนี่ยท่านจะได้กรุณาได้เชื่อมโยงการท่องเที่ยวให้เกิดการเครือข่ายแล้วก็ได้นำนักท่องเที่ยวสู่จังหวัดศรีสะเกษต้องขอบพระคุณท่านไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ